สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้เข้าไปอ่านในกระทู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน ก็ไปเจอกระทู้นะครับเกี่ยวข้องกับอายุการใช้งานของปืนประเภทโพลิเมอร์ว่ามันจะยาวนานสักขนาดไหน นะวันนี้ก็เลยว่าจะลองมาพูดนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ฟังว่ามันมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะนำปืนออกมานะครับทุกๆครั้งตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับจับถือปืนทุกครั้ง นิ้วอยู่หน้ากลไกนะครับทำทุกครั้งนะครับในการจับถืออาวุธปืนนะ บางคนบอกเสียเวลานะครับแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็น ทำทุกๆครั้งนะครับตรวจเช็ค ให้ดีนะครับว่าปืนไม่มีลูกนะครับปลอดภัยนะกระบอกนี้นะครับ กระบอกที่ 1 ต่อมานะครับกระบอกที่ 2 ก็คือตัว ลูกโม่ Smith & Wesson นะตรวจเช็คนะครับไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย อีกกระบอกหนึ่ง นะครับก็คือตัว โคมาโฟนะครับซีรีส์70ตัวเช็ค โอเคนะครับปืนปลอดภัย นะ กระบอกสุดท้ายนะครับก็คือเป็นปืนกล็อก นี่นะครับก๊อก 18C เป็นบีบีกันนะที่จะมาพูดคุยกันนะครับแต่ว่ากระบอกนี้ระบบกลไกเนี่ยชำรุดเสียหายนะครับเรียบร้อย ไม่สามารถที่จะดึงสไลด์ได้นะครับแต่ว่าไม่มีแมกกาซีนนะครับก็ปลอดภัย นะกระบอกนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของโครงปืนนะว่าโครงปืนที่เราใช้กันนะครับทั่วๆไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างเอาเป็นประเภทใหญ่ๆนะครับกว้างๆเลย อันดับที่1นะครับก็คือประเภทเหล็ก นะโครงปืนที่เป็นเหล็กนะครับแบบนี้อีกแบบนึงก็คือเป็นแบบสแตนเลสนะครับ ก็คืออาจจะเป็นกระบอกนี้นะ Taurus M94 นะครับอีกกระบอกหนึ่ง แบบนี้ก็เรียกว่าดูแลรักษาเนี่ยจะง่ายกว่าเหล็กเพราะว่าเรื่องของความเป็นสนิมเนี่ยตัวนี้ก็จะดีกว่านะต่อมาอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นพระเอกของเราในการพูดคุยกันในวันนี้ก็คือโครงโพลิเมอร์นะเช่นตัวปืนก๊อกนะครับนี่ ทีนี้นะครับเรามาดูนะไอ้เจ้าตัวปืนก๊อกที่ผมนำออกมาเป็นปืนบีบีกัน ปืนกระบอกนี้ผมซื้อนะครับในปีพ.ศ. 2551 ซึ่งก็คิดว่าก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ยมันก็มีช่วงของการผลิตเนี่ยยาวนานมากกว่านั้นนะดูสภาพนะครับของตัวโครงปืนโพลิเมอร์ นะหรือว่าพลาสติกนะครับ อันนี้คือแบบบีบีกันนะครับเกรดพลาสติก ABS นะ ก็ยังมีความแข็งแรงมากๆนะครับระยะเวลาเนี่ย10 กว่าปีแล้ว ไม่มีตรงไหนที่มีการแตกหักชำรุดแต่อย่างใดนะครับ อันนี้คือเรียกว่าเก็บแบบเยินมาก ไม่ได้ดูแลรักษาเขาเลยนะครับ จะสังเกตว่าบริเวณด้านบนสไลด์เนี่ย คือมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ สีเสือเนี่ยเรียบร้อยนะครับไปหมดแล้วนะ คือตัวปืนเนี่ยค่อนข้างเก่านะฮะชิ้นส่วนที่เป็นโลหะนะครับ พวกอลลอยพวกเนี่ยก็คือเรียกว่ามันมีการสึกมีการชำรุดนะครับ เสียหายไป แต่ว่าตัวโพลิเมอร์เนี่ยยังคงอยู่ในสภาพที่เรียกว่า 100% นะผมต้องบอกว่า 100% เลยนะครับ นี่นะ ก็คือเป็นความแข็งแรงมาก ผมก็ลองไปค้นนะครับในข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการย่อยสลายของพลาสติก หรือว่าโพลิเมอร์ต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าไอ้เจ้าพลาสติกนะครับที่เราใช้กันประเภทถุงพลาสติก นะทั่วๆไปนะครับแบบนั้นเนี่ยอายุในการย่อยสลายนะครับลองฟังให้ดีนะ อายุในการย่อยสลายของพลาสติกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 450 ปี ถึงจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติ หมายถึงว่าเอาถุงพลาสติกเนี่ยฝังดินลงไปเนี่ย อายุ 450 ปีนะครับถึงจะย่อยสลายออกไป นะแต่ประเภทนะครับของโพลิเมอร์ที่ใช้ทำปืนนะครับหรือเป็นพวกโพลิเมอร์สังเคราะห์ต่างๆเนี่ยแบบนี้จะบอกว่ามันไม่มีการย่อยสลายคำว่าไม่ย่อยสลายเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราเอาปืนนะครับทั้งหมดที่มีอยู่บนโต๊ะเนี่ย มีทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งตัวโค้ตัวสมิธนะครับต่างๆเนี่ยเอาไปฝังดิน นะเอาทุกกระบอกเนี่ยไปฝังดินนะครับจมลงไปในดินเนี่ยทิ้งช่วงฝังลงไปในดินนะครับแล้วก็ปล่อยให้ระยะเวลาเนี่ยเดินทางไปประมาณสัก100 ปีข้างหน้าเนี่ยมาขุดนะครับเปิดดูเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับปืนเหล่านี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ชิ้นส่วนที่จะย่อยสลายแล้วก็เสียหายไปได้มากที่สุดนั่นก็คือพวกส่วนประกอบของไม้ นะที่ทำประกับนะครับต่างๆเนี่ย อาจจะหายไปหรือจะเว้าแหว่งไปนะครับตามกาลเวลานะอาจจะหายไปนะครับและในส่วนประกอบที่ทำด้วยเหล็กนะอย่างเช่นพวกโครงปืนนะครับที่ทำจากเหล็กนะลำกล้องปืนต่างๆเนี่ยชิ้นส่วนเหล่านี้จะมีสภาพขึ้นสนิมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะครับเป็นปืนที่ขุดพบได้นะย่านหนึ่งกดว่าอายุก็ยาวนานนะมีสนิมเนี่ยเกิดขึ้นนะครับบนตัวปืนเนี่ยเยอะมากนั่นก็คือชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กที่ขึ้นสนิมนะครับ ต่อมานะครับถ้าเป็นประเภทโพลิเมอร์ที่ทำจากพลาสติกนะต่างๆนะครับไอ้พวกเนี้ย ผมรับประกันนะครับกล้ายืนยันได้เลยว่าถ้าสภาพแวดล้อมปกติเหมือนกันและไม่มีการกัดแทะของสัตว์นะครับแต่อย่างใดเนี่ย ไอ้สภาพโพลิเมอร์นะครับเหล่านี้จะคงสภาพเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆเลยอาจจะมีแค่คุณสมบัติบางประการที่เสื่อมสภาพไปนะครับอย่างเช่นสีหรือว่าการกรอบนะครับเล็กน้อยแต่ว่ายังคงสภาพอยู่เหมือนเดิมนะอันนี้ผมกล้ายืนยันแล้วก็ฟันธงได้เลย วัสดุที่เป็นโพลิเมอร์ เป็นส่วนประกอบที่ทำขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ย่อยสลายหรือว่าย่อยสลายเนี่ยค่อนข้างยากโดยใช้กระบวนการทางธรรมชาตินะแต่ว่าพวกเหล็กไม้หรือว่าสแตนเลสเนี่ยก็จะย่อยสลายไปตามกาลเวลา ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นข้อมูลกว้างๆนะครับในการที่ช่วยประกอบการตัดสินใจว่าจะเลือกปืนที่เป็นแบบโครงโพลิเมอร์เนี่ยดีไหม นะผมก็กล้าพูดนะครับว่ามีความคงทนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ควรต้องระมัดระวังนะครับก็คือเรื่องของการดูแลรักษา ไม่ปล่อยปละละเลย วางไว้ข้างนอกทิ้งเอาไว้นะครับให้อาจจะเป็นพวกสุนัขนะครับมากัดแทะหรือว่าหนูต่างๆเนี่ยถ้าเผื่อว่าเก็บไว้อย่างดีเนี่ยรับประกันนะยาวๆเลยนะครับผมว่ายาวๆเลยนะฮะแต่ทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรที่ 100% บางกระบอกเนี่ยก็อาจจะมีกระบวนการขั้นตอนการผลิตที่เกิดความผิดพลาด นะเรียกว่าเป็น error นะครับของเครื่องจักรอาจจะมีชิ้นส่วนหรือว่าการผสมสารบางอย่างนะครับที่มัน error ไปก็ทำให้ปืนกระบอกนั้นเนี่ยชำรุดหรือว่าเกิดการแตกหักเสียหายเร็วกว่าปกติ นะตรงนั้นก็เป็นไปได้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยในส่วนตัวผมก็คิดว่าถ้าเผื่อว่าใครกำลังมองหาปืนโพลิเมอร์เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของอายุการใช้งาน นะถ้าเผื่อว่าเราเก็บรักษาดีๆเนี่ยอยู่กันไปยาวๆเลยนะรับประกันนะครับแล้วก็ดูแลรักษาเนี่ยง่ายกว่านะต้องบอกว่าง่ายกว่าโลหะเยอะเลย นะเยอะเลยนะครับ ปืนกระบอกนี้ไม่เคยเช็ดไม่เคยล้างไม่เคยทำอะไรกับตัวปืนเลยนะครับคนละเกรดกันนะครับแต่ว่าให้ความแข็งแรงนะครับเรียกว่าอาจจะใกล้เคียงกับตัวปืนจริงๆเลยนะมีความใกล้เคียงนะครับทั้งที่คุณภาพของตัวโพลิเมอร์หรือพลาสติกแบบนี้อ่อนกว่าหรือด้อยกว่าตัวโพลิเมอร์ที่ใช้ผลิตตัวปืนจริงๆนะครับเยอะเลยนะแต่ก็ยังคงสภาพอยู่ได้นะครับระยะเวลายาวนานนะแบบนี้เพราะนั้นก็ให้หายกังวลนะครับแล้วก็ตัดสินใจเลือกซื้อปืนประเภทโพลิเมอร์เนี่ยได้อย่างสบายใจนะก็ฝากเอาไว้เป็นข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ